สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้ามีเสียงเรื่องฟังของผมนะครับ ก็ลืมไมค์นะครับ โอเค ก็เรามาพูดเสียงอย่างนี้แหละครับ โอเคก็อยู่กับรายงานของนักธนูของเกม Stick War Legacy นะครับ ก็วันนี้ผมก็ จะฆ่าคนเยอะฆ่าดีกว่ามารายงานข่าวครับเดี๋ยวนะครับ เรามารายงานข่าวดีกว่าครับ ก็วันนี้ครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง แป๊บผมหาแป๊บหนึ่ง ครับก็มี ก็เป็นอะไรนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นโล่นะครับ สู้กับกองทัพเจ้า พวกกิบจอยนะครับ พวกนักดาบไม้ครับ แล้วก็กองทัพอีกกองทัพนึงครับ ไปสู้กับซอมบี้ในตอนมืดนะครับ และก็กองทัพกองธนูของผมนะครับ ก็ได้ไปสู้กับนักโล่ครับ ก็หรือเรียกชื่อว่า ชื่อเลยเนาะก็น่าจะเป็นชื่อสไปตอนนะครับ ใช่ป่าวะ แล้วก็นักดาบก็ไปสู้กับยักษ์ดาบกวนตีนนะครับ เป็นกองทัพ และเหมือนจะบอสคนยักษ์กับนักดาบครับ ก็ได้ไปสู้กับไอ้นักดาบฟันนะครับ โอเค แล้วก็เหมือน เมอรินครับเหมือนจะไปสู้กับ พวกกองทัพธนูดาบนะครับ แล้วก็ข่าวก็จบแค่นี้นะครับ ก็มาลงกันได้ครับ Stick War Legacy ผมให้ดูคลิปดีกว่านะทุกคน กดดิโอเคผมกดแล้ว ผมกดให้มันชัดๆดีกว่านะ ใครทุกคนก็มาดูกองทัพที่ผมไปถ่ายมัน ก็ทุกคนดูไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไอ้นั่นนะครับ จะไม่พูดแล้วกันครับแต่ถ้ามีเสียงรบข้างขออภัยนะครับ Stick War Legacy นะครับ ก็ข่าวก็จบเพียงแค่นี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับผมลืมกด บ๊ายบาย